โอ
โอ้ย
้ย
เปรี้ยวปากว่าละสู
อุ้ยเมียจะบอกเอางัวเข้าคอกดีมันจะค่ำแล้วเด้
เมียจะบอกฟ้าวเมื่อได้อ้าย
เออ
นี่สิไปย่านหยังกินเบิดนี่แล้วก็เมื่ออาบน้ำกินข้าวเลย
ข้าสันกระจว
จว
ด
ด
เย็นทำไม
ฮะ
เย็นทำไม
เฮ้ยเต้นก่อนกับตัว
โอ้ยเย็นมันลด
บ่
เออให้มันลงแข้งลงขาก่อน
อืม
บ่เอ
เออ้
ยมื้อนี้ดินี่เบิดขวดนี่กูอาจสิพาไปคาราโอเกะ
หมดขวดนี่ละต่อขวดสองขวดสองละขวดสามขวดสี่ มันเป็นกฎธรรมเนียมตลาดเขาเอิ้นว่า
แม่น
ขวดหนึ่งต่อไก่
แม่นขวดหนึ่งต่อไก่
อืม
นะแสงเอาแสง
มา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 
เย็นบ่แช่เย็นๆเลยดิเนี่ย
โว้
บัดคอ
อืม
ว้า
เฮ้ย
โอ้
เขียวกินเขียวกินเท่า
ฮอนวับวับ
โอ้ยอย่าเฝ้าใจเย็น
เฮ้ยเงินไอ้มีเป็นเบี้ยพุ่นนะพุ่นเนี่ย
ๆดวงอาทิตย์ยังไม่รับฟ้า
อิหยังมึง
ดวงอาทิตย์ยังไม่ดับฟ้า
หยังมึงอีก
<laughs> มันเมา
จะอย่าฟ้าไปใส่หน่วยแกนตะเวนมันยังบ่ลงดิน
ฮ่าเลิศอ่ะเลิศเลิศเลิศ
นี่ฟ้ายกฟ้าอย่างนี้เจ้ายันเมียมันเหมือนฟ้าเมื่อไปหาเมียนี่กูว่านี่เป็นว่าแสง
เฮ้ยซ้ำกูสิย่านเมียแม่กูน่ะบ่อยู่เลยเด้อกูสิบอกให้เด้อแม่กูมีผู้เดียวเมียก็คือเมียเข้าใจบ่ ยกคณะสูนั่นน่ะ
อ่ะยกยกยก
เอ้ยตัวกูเลี้ยวกูว่าเนาะ
เอ้ยเขียวยกเขียวยก
เอ้ย
เฮ้ยไหน
เพื่อนเราโทรมาหลาย
หยังล่ะ
เมียกูโทรมา
อู้เสียงหยังคือเป็นจังซั่น
อุ้ย
แสงแสงแสง
หยัง
เปิดเปิดเสียงพระเทศดูเปิดเสียงพระเทศเร็วๆ
พระเทศ พระเทศ เออ
โอ้ยเร็ว ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับ
เจ้าอยู่ไสนี่เฒ่า
โอ้พาน้องมาฟังธรรมฟังฟังเทศน์อยู่วัด
อิหยังคือจังได๋คือสิไปวัดนี่ฮะ
โอ้โดนๆเฮ็ดบุญเทื่อนึงนะเฒ่าเนาะ
สิมาเฮ็ดบุญหยังยามนี้ตะเว็นจนสิตกดินงัวควายเข้าคอกละวะ
หลวงพ่อเพิ่นบอกว่าโทรมานำข่อยผู้ใหญ่บ้านมาฟังกันเทศน์แนวว่าซั่น
โอ้ยเนาะสิมาเอาบุญหยังยามนี้เนาะ
เออฟังเทศน์เนี่ยเฒ่าบ่โดนดอกบ่เกินสี่ทุ่มดอก
ฟังเทศน์มาติบ่เกินสี่ทุ่มมาติ
เออบ่เกินสี่ทุ่มก็สิเมื่อดอก
มันเทศน์หรือคาราโอเกะ
เทเทศน์ห้วยคาราโอเกะไสเดี๋ยวนี้
เอาดีๆเด้อ
เออลางเทื่อเร็วสุดก็สองทุ่ม
อ้าวมันย้ายเวลาได้ปานนั้นบ่
คันบ่ซั่นก็เลิกเลิกอีหลีก็สี่ทุ่มละ
เตี้ย
เออ
เออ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 
ฟังบ่นี่ฟังเสียงพระเทศน์บ่เนี่ย
ได้ยินได้ยิน
เออข่อยเว้าแฮงบ่ได้นะนั่นสู้เห็นบ่แขนกู <laughs> ได้ผลบ่ <laughs> เออ
เก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
ไอ้กูเก่งมาอีแสง
เก่ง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 
เออสุดยอด
จอด
<laughs> แผนกูเนี่ยบ่เคยผิดพลาด <laughs>
เฮ้ย
เอ้าสู้เป็นอิหยัง
โอ้ยแต่
เฮ้ย
คำมือตื่นตาเนี่ยเฮาควรไปเห็นแนวอยู่แนวกินในไอ้เฮาวะนะ
แม่น แม่นไอ้ไอ้เฮาหิวข้าวแหงเฮาเจ็บกระเพาะเฮาจึงเมื่อกินข้าว
เอา
เอาหัวเข้าคอเราต้องไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำนั่งถ้วยเลย
น้อย
สู้คือว่าเปลี่ยนจังซี่น่ะ
ๆน้อย
เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดไว้ท่าเด้อไอ้เด้อ
เออเดี๋ยวนะ น้อยน้อยมึงมาแต่งกิ่งกันเถอะกูก่อน
เออไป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 กูไปคนเดียวก็ได้คาราโอเกะหาสูเว้ยซุ่มกระจอกบ่ใจเลยสูเนี่ยบ่ใจ อุ้ย
ฟังเทศน์แล้วละบ่
จ้าฟังแล้วแล้วจ้า
เออ ฟังแล้วละติ
แล้วแล้ว
โอ้พระเพิ่นว่างบ่นอ
ว่างตัวสิเฮ็ดหยังน้อ
นิมนต์เพิ่นไว้ให้แหน่เด้อ
เอาจักองค์
เก้าองค์
เอางานหยังล่ะ
งานศพเจ้าน่ะนะ
ว้า